วันนี้เปิดเทอมวันแรกไปกับกระเป๋าดาว โอเคเพื่อนรอล่างอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยปิดไฟหมดแล้วโอเค เจอกัน ว้ายวันนี้ทำไมสวยขนาดนี้ฮะกลับไปภูเก็ตแป๊บเดียวทำไมสวยขนาดนี้
อยู่นี่ก็สวย
ว้ายแต่ละโอเคเราจะนั่งรถตู้ไปมอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่มอแล้วไปกินข้าวกัน หน้าปาก VIP นั่งหน้า ตอนนี้ถึงมอแล้วแต่ว่าหัวแบบเจอลมมอก็คือพังไปเลยแต่ก็หาเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่ออะไรคะ
อ้นน้องรักอยู่ไหนเอ่ย
อ้นน้องรักอยู่ไหนเอ่ยมันบอกอยู่หน้าเซเว่นนี่ คนอย่างเยอะเปิดเทอมวันแรก 안녕하세요 อุ้ย
รู้ได้ไงกูอยู่ตรงนี้เนี่ย
กูเห็นวันนี้ขอถ่ายคลิป YouTube ได้ไหม <laughs> สวัสดีกล้องสิ
สวัสดีครับทำได้ปะ
อันนี้ได้ กดตรงนี้แล้วมันจะถ่ายเลยแบบไม่ต้องเปิดตรงเบอร์
นี่ไงถ่ายละ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่โรงอาหารนิเทศกันนะคะ ขึ้นเหรอ ก็เต็มแล้วนะ
โอเคงั้นเราเหรอ
อ๋อแต่ว่า
ตัดแล้ว
ผมยาว
ตัดไป2 นิ้วเลยนะ
ไหนวะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะคะ
ตอนนี้อยู่โรงอาหาร นิเทศค่ะ
โรงอาหารนิเทศเหรอคนแน่นจัดแต่รู้สึกว่าน่าจะแน่นทุกโรงอาหารมั้งวันเนี้ย
ใช่ มั้ง
เห็นปะกินข้าวอะไรเอ่ย
บะหมี่หมูกรอบค่ะมาตรงนี้ดีกว่า
ปรับแสงให้เองเหรอ
ใช่ บะหมี่หมูกรอบ
10 นาที
เราต้องรีบกินเพราะว่า อะไร
ต้องไปเรียน
เราจะไปเรียนแล้ว
นะคะทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วด้วยความรวดเร็วเรากำลังจะขึ้นไปเรียนแต่ว่า นี่ คิวลิฟต์ ใช่เหรอวะว่าไม่ใช่
กูไม่รู้อ่ะ
คิวลิฟต์
ขอซื้อน้ำก่อนได้ปะ
มันยาวขนาดนั้นเลย เออคิวขึ้นลิฟต์จริงทุกคนเขาขึ้นลิฟต์กันแบบฉ่ำมากเราจะขึ้นบันไดแทนเพราะว่าจะเรียนไม่ทันแล้ว ขึ้นบันไดหนีไฟ นี่เอาชีวิตรอดจากคนขึ้นลิฟต์ นี่เหรอ304ฮะ เนี่ย
ห้องใหญ่
สวัสดีค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยครับตรงนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับยินดีต้อนรับครับมาด้านหน้าเลยมา
นิ่งหน้าสุด เกีย
ชื่อ
วตะวันชัยเทพค่ะ16หรือเปล่า
16 เกลียวตะวันชื่อเล่น
ค่ะค่ะ ม้วนฟิล์มค่ะ
ม้วนฟิล์ม
ม้วนฟิล์ม
โอ้แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ต้อง อะไรแนวนี้แน่เลย
11ค่ะปายค่ะ
ปลาย
ปายแบบอำเภอปาย
อ๋อไม่มีรอนะปลายเลยปลายไหนปลาย
ไม่มีค่ะ
film director คือ ผู้กำกับภาพยนตร์ก็คือแต่ว่าที่พี่ทำเป็นกำกับหนังโฆษณานี่ครับ
ทำไมถึงอยากเรียนภาพยนตร์
เพราะว่าไม่มีคณิต
แล้วถามว่าการเรียนที่เขาไม่ได้มาเรียนมหาลัยเขาสามารถทำงานได้ไหมความรู้มันมีอยู่ในทั่วไป
ดู YouTube เยอะๆคำถามเดิม ถ้าคุณแค่ชอบ ผมชอบหนังครับ แบบไม่ต่างจากเขาอะงั้นคนที่ทำงานสายนี้ที่แบบว่ามีผลงานโดดเด่นผู้กำกับที่โดดบ้าหนังช่างภาพที่ถ่ายงานสวย มันไม่ได้อยู่ๆมันถ่ายสวยเลย มันบ้าในสิ่งที่มันทำ
ก็เราก็
หนัง
อาจจะแบบว่าของนี้เปลี่ยนไปได้
มาดูหนังกันเถอะ เด็กฟิล์มก็ต้องดูหนังนะคะทุกคนดูหนังกัน
เจอกันกี่โมง
เลิกแล้ว
ยอด ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เลิกแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเรียนอีกทีหนึ่งตอนเย็นเลยอะ
ในที่5 โมง
5 โมงถึงทุ่ม แล้วดูว่าไปไหนต่อ นี่เรียนเสร็จแล้วนะคะเราไม่มีที่ไปมากๆเราจะไปที่ห้องสมุดเหมือนเดิม
ห้องสมุด มา
หัวไม่ดีตั้งแต่เช้าเรามาเดินตากแดดเพราะในห้องหนาวจัดในห้องหนาวมากใครจะเรียนมากรุงเทพนะคะเอาเสื้อแขนยาวมา
เนี่ยต้นแม่มันอ่อน
หนาว
เกิน พูดอย่างนี้
คนเยอะ เฮ้ยไปจองห้องดูหนังกันไหม
มึงว่ามันว่างปะล่ะ
กี่คนวะ 4 คน
เราไม่ติดโควิดแล้ว
มันต้อง 5 คนอ่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าจะมี6คนในคลาสอะ
เฮ้ยทำไมวันนี้ห้องสมุดคนเต็มอย่างงี้วะ ไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏการณ์ใหม่ห้องสมุดคนเต็มเล่นเกมเปล่าบอร์ดเกม
บอร์ดเกมไหม
อะไร บิงโกอุโน่
33เนี่ยอะไรอ่ะ
ค่ะ
บัตรนักศึกษาหนึ่งใบนะคะ
เหลืออีก3ที่เท่านั้น
อยากเล่นเกมเศรษฐี
หลบมุมเป็น introvert
เราหลบมุม โอเคปักหลักแล้ว
ปักหลักแล้ว
ตั้งสมอเรือแล้วนะ ตอนนี้เราจะเล่นเกมต่อไม้บอกนะคะแต่ว่า มันไม่สมบูรณ์
เอ้ยมันต้องขวางกันปะ
ตอนนี้เราจะไปหาของกินนะคะ
เมื่อกี้เพิ่งเล่นเกมเศรษฐีมาม้วนฟิล์มได้เป็นเศรษฐีนะคะเมื่อกี้
สนุก วันนี้เราเป็นเศรษฐีนีนะคะทุกคน <laughs> เราไม่เป็นยาจกซู เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่ไหนคะ
น่าจะลงอาหารกลางถ้ายังมีอะไรกิน
โรงอาหารกลางหรือนิเทศกลาง
โรงอาหารกลางเอ้ยโรงอาหารนิเทศสิ
โรงอาหารกลาง โรงอาหารนิเทศโอเคเดี๋ยวไปดูอาจจะซื้อเคฟกินอยากกินเคฟก่อนเข้าเรียน5 โมงนะคะ เราเพื่อนเข้าน้ำก่อนเจอกันที่โรงอาหาร เอ้ากล้องอยู่ตรงนี้
กินอะไรอ่ะ
ซื้อเคฟ
นั่นแหละกินอะไรไส้
ใส่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ เอาสตรอเบอรี่บลูเบอรี่หนึ่งค่ะใส่นมอย่างเดียวนมข้นหวานอย่างเดียว
สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
ใช่ค่ะ
ราดนม
นมข้นหวานค่ะอุ้ยด้านข้างมีร้านมีร้านยุค90สนใจไหมอุ้ยจริงๆชอบอันนี้มากมัชเมลโล่ยาวเอาอันหนึ่งแล้วกัน เท่าไหร่ อะไรเปล่า อุ้ยมีแต่ของแบบขนมเด็กๆอ่ะ เยลลี่ เยลลี่หนึ่งอันเนี่ยคะจะมากินขนมหินหน้าร้านไปเลย
เฮ้ยแกะได้แล้ว
ขนมหินนี้กินได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะไหนดูสิ ว้าว
เห็นหรือเปล่า
เห็น
เห็นนะ
กินโชว์ ไปชิมอันสิ มาชิมหินเนี่ยค่ะทุกคน ก้อนหินกินก้อนหิน โอ้ไข่ฟันเกือบแตก
เวอร์ครับเวอร์
รสช็อกโกแลต โอเคเรารอเคฟก่อนเพื่อนกินข้าวกัน เรากินเคฟถึงจะเป็นตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็น คนก็เยอะอยู่ดี
นี่เดินไม่ได้นะ
เล็ง ล็อกเป้า
เช้ามาไม่ได้
ซูม ขอลองใหม่
รออย่างมีความหวัง กับของที่พลุงพลังมาก ก่อนเข้าเรียนนะคะไปดูเพื่อนเดี๋ยวเอาของไปไว้ตรงโต๊ะก่อนนะของไว้ก่อนเพื่อนเล่นที่นั่งละ
อ่า
ฝากกล้องหน่อยกินอะไรคะ
กินข้าวครับหิวมาก
ข้าวอะไรอ่ะ ทำไมหน้าตาแบบนั้น
ข้าวเนื้องูผัดพริกกระเทียม
ขอบคุณค่ะ ว้าว หิวดาดัน แตนตาแดน เพื่อนกินข้าวทำไมต้องกินข้าวด้วย
ถ้าไม่กินข้าวเราก็จะตาย
เราจะกินเครปญี่ปุ่นกันนะคะ ของหวาน
หวานเจี๊ยบลองไหม
ทำไมหน้ามันดูบวมๆอ่ะ
อ๋อ อุ้ยอุ้ย เนี่ยเหรอ หนึ่งเหรอ ก็ตรงเนี้ยสิ เข้าไปจองที่ก่อนได้ ขออนุญาตครับ โอ้ห้องเรียนใหญ่โต
นั่งไหน
นั่งไหน
นั่งกลางๆเนี่ยตรงนี้
ไม่หน้าแล้วก็ไม่หลัง นี่เลยเหรอ เรามี4 คนนะ นั่งกลางห้อง
เออ
ตอนนี้นะคะ เราคลองห้องนะคะ แล้วก็เราก็ อาน้ำโค้กมากิน เรียนคาบนี้5 โมงถึงทุ่ม เลิกดึกแล้ว กลับห้องดึกแล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้ อาจารย์มาแล้ว เพื่อนก็ยังไม่เลิกเล่นเกม เพื่อนก็ยังไม่เลิกแชท เพื่อนก็ยังไม่เลิก
อ่านนิยาย
อ๋อ อ่านนิยาย
เพื่อนก็ยังไม่เลิกถ่าย
คนก็เริ่มมาละ เราพร้อมตั้งใจเรียนอยู่คนเดียว ตอนนี้คนเต็มห้องแล้วทุกคน
เออถ้าอีกสองคนไม่มาเอาไอ้ต้นน้ำกับเพื่อนมาก็ได้นะเว้ย
ให้ดู แป๊บเดียวคนเต็มห้องวันนี้คนเยอะมาก คิดว่าจะถึงปล่อยถึง7 1 ทุ่มไหม
วันนี้ไม่น่าวันนี้จะประมาณ6 โมงครึ่งแล้วกัน
เออ เดี๋ยวก็คงเลิกแล้วเนาะ ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้ว คนออกไปกันหมดแล้วด้วย
เอ้าไม่จะกลับ
กลับ คนติด ฟ้ามืดแล้ว
เข้าน้ำไหม2 นาที
อุ้ยไปดูฟ้ารอกันเถอะสวยจัง
นั่นสวยเหรอ
วันเดียวเองควันเหรอ ว้าว มันมืดหมดแล้ว ฟ้าไล่สีสวยปะ ตัดวงกลมมุมสูง แต่กลัวตกมากเลย
ลา
ออกไปไม่สวยงามนะสวัสดีค่ะวันนี้เราเจอเพื่อนนะคะนี้
ใบเงินค่ะ
อินฟูท่านหนึ่งใบเงินนะคะ
นี่ก็อินฟูค่ะ
สองคน
คือทำอาหารน่ากินมาก
<laughs> สามคน
ไม่เป็นมูเป็นคนปกติ
มาตาลดา
มาตลาดา
ไม่ต้องให้อะไรฉัน ใช่
โอเคไปละ
บ๊ายบาย
เจอกันเจอกันไว้ถ่ายคลิปด้วยกัน <laughs> อุ้ยเพื่อนไปนู่นแล้วอุ้ยมืดมาก
เพราะว่ามันไม่ขวาง
อุ้ย
ทำไมขั้นบันไดมันต่างกันจังนะ
นี่หลังมอตอนมืดเหรอเนี่ย เรารถรางก่อน รถมาแล้ว
กวาดเอ้ยปัดฝุ่นกับกวาดห้องเมื่อเช้าละ
กลับห้องแต่เดี๋ยวไปหาซื้อของกินหน้าโครงการก่อน ว้าถึงแล้วจริงๆมีงานต้องส่ง ทุ่ม 20เดี๋ยวเราต้องรีบกลับห้องก่อน ไม่ได้เอา iPad มาอาจารย์ก็รีบจัด
มันบอกว่าพรุ่งนี้
ปรึกษาหารือก่อน
แต่ว่าด้านล่างเขียนวันที่8
ก็เลยงงว่าตกลงยังไงคนโล่งแล้ววันนี้เขาไม่ซ้อมลีดกันเนาะ แล้วหมี ตอนนี้คือเราต้องรีบกลับห้องค่ะทุกคนเพราะว่าเราต้องส่งงานแบบด่วนมากๆ ทุ่ม 20แล้วตอนนี้ เท่าไหร่ 6:29เราก็ต้องรอรถตู้ แถวยาวมากขอให้ทันเที่ยง งานก็ต้องทำกลับห้องก็ต้องกลับข้าวก็ต้องกิน สู้บ๊ายบายมอ แล้ว โอเคเดี๋ยวไปเขียนก่อนเนาะ เสร็จแล้วทักมาโอเคทุกคนจะต้องรีบแล้วเพราะว่าเหลืออีก10 นาทีต้องส่งงานอาจารย์ นะคะ รีบมากเรียนวันแรกเลิก 6:30 ใช่ไหมแต่ว่าอาจารย์อะ deadline งานนี้ ทุ่ม 20ก่อนจะกลับถึงห้องเพราะวันนี้ไม่ได้เอา iPad ไป ต้องรีบแล้ว อะไรเนี่ยเป็นงานที่รีบที่สุดที่เคยเจอมาไม่คิดว่า จะเจอตั้งแต่คาบแรกนะตั้งกล้องปรับกล้องปรับกล้อง ว้าว หายหมดหายหมด ชีวิต แต่ดีเมื่อกี้ในรถเราหาข้อมูลไว้บ้างแล้ว โอเค ใจเย็นๆไม่มีอะไรต้องรีบร้อน คนดู 1 ทุ่ม 20โอเค เราว่าเราน่าจะเกิน deadline นะแต่ต้อง ทำให้เร็วที่สุด เสร็จแล้ว เขียนด้วยความรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้เลทมา ต้องถ่ายรูปส่ง เลทมา9 นาที <laughs> ส่งงานก่อนส่งงานก่อน ส่งไปแล้วกำลังโหลดส่งงานนะ เหนื่อยมากแล้วก็หิวมากเพราะว่าจริงๆว่าจะแวะซื้อของกินหน้าโครงการใช่ไหมแต่ว่ามีงานนี้ก่อนก็เลยต้อง แวะขึ้นมาทำโอเคเราจะเปลี่ยนชุดก่อนนะคะแล้วก็ออกไปซื้อของกินหน้าโครงการสไตล์เด็กหอกันเจอกัน เปลี่ยนชุดแล้วเป็นเด็กหอสไตล์ ยมๆเลยวันนี้เพราะว่าเลิกดึกแล้วก็ต้องรีบปั่นงานอีกเพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อของกินย้อมใจกันนะคะ เพื่อนยังไม่มา เราจะแง้นแมงกะไซไป
ยังสตาร์ทติดใช่ไหม
สตาร์ติด
เนี่ยขวา
ขวา ไม่ได้เหรอ อ้าว
อ้าว
นะคะเป็นหญิงแกร่งเติมลมเหรอ รอเติมลมเติมลมปั๊มนะคะ ลงก่อนไหม อ๋อนี่ เออ โอเคไปซื้อข้าวต่อหิวหิว
วิหอมจังเลยกลิ่นอะไรคะ
พาดูหน้าโครงการตอนเย็น ก็ยังมีร้านเปิดเยอะอยู่ แก้วละ20 บาท ชานมไข่มุกบราวน์ชูการ์2ค่ะ กินเลยร่างกายต้องการชานม ส่วนเอาข้าวยำไก่แซ่บกล่อง เห็นไหม นี่ข้าวยำไก่แซ่บหน้าโครงการแล้วก็นั่งกินหน้าโครงการไปเลยจ้า กินที่ห้องก็เหงากินกับเพื่อนด้านหน้าเลยโกโปรหมดแบตละ แบตหมด
หมดแบบ
กินอะไรคะ <laughs> ข้าวยำไก่แซ่บกับข้าวยำคอหมูย่างนะคะ ครับผม กิน นี่ก็คือทั้งหมด1วันไปมออุ้ยกล้องมานี่คือทั้งหมด1วันไปมอครั้งแรกนะคะทุกคนตอนนี้ GoPro ขิดไปแล้วแบตหมดฉ่ำมากเลยในกระเป๋านี้ ไปละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง นี่ด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบาย